คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่
ถ่ายแชะนี้แชะ แชะ แชะ
ขอโทษด้วยนะครับที่นี่ห้ามถ่ายภาพนะครับ
อ่ะฮะอะไรอะไรอะไร มาเขียนป้ายเอาไว้แค่ข้างในเนี่ย แล้วจะไปเห็นได้ยังไงล่ะฮะ
เคยไหมครับ ที่ป้ายห้ามไม่ชัดเจน เขียนไว้แล้ว แต่ไม่มีคนเห็น วันนี้ผมขอนำเสนอ สติกเกอร์กันถ่ายถ่ายถ่ายโอ้มันคืออะไรอ่ะ ง่ายๆเลยครับ เป็นสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดกล้องมือถือก่อนที่จะเข้าพื้นที่มา
อะโถเอ้ย ก็แค่สติกเกอร์ ลอกออกสักกะสิ้นเรื่อง
งั้นก็ลองลอกเลยครับ
มันจะแค่ไหนกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย
กระดาษของเราเป็นแบบพิเศษ เมื่อลอกออกแล้ว จะเกิดสัญลักษณ์บนสติกเกอร์ขึ้นมาทำให้ตรวจสอบได้ว่ามีการแอบลอกสติกเกอร์เพื่อใช้งานกล้อง แถมกาวที่ทำมาแบบพิเศษ จะไม่ทิ้งคราบกาวลงบนเลนส์ด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลย หากสนใจสติกเกอร์กันถ่ายแบบนี้ ร้านของเรามีรับผลิตนะครับ สามารถ custom ลายต่างๆ ส่งมายังร้านได้เลย สนใจสั่งทำหรือสอบถามเรื่องสติกเกอร์ สติกเกอร์กันปลอม ยินดีให้บริการครับ